เอ๊และแล้วเราก็มาประสบความสำเร็จแล้วนะครับสำหรับ ที่นี่ อ่าใครมามาเก๊าก็ต้องมาที่นี่นะครับ โบสถ์ อะไรอะเซน เซนอะไรจำไม่ได้ละ นะฮะ
冇所謂啊！
สัญลักษณ์ประจำเอ่อมาเก๊าแล้วใครมาก็ต้องมาที่นี่ โดดเด่นเป็นสง่านะครับ ซากโบสถ์นะ โอ้ย ตื่นเต้นมาคนเดียว เมื่อกี้ไปแลกตังค์มาแล้ว ซื้อขนมมาเพื่อนๆเมืองไทยอย่าเพิ่งน้อยใจนะไปไม่ถึงแน่เพราะว่า เอ่อทาร์ตไข่มันอยู่ได้ไม่นาน แต่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ได้กินแน่นอน ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปถ่ายรูปข้างบนดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไง วันนี้คนเยอะมาก ของชิมแน่นเลยแหละ <laughs> เจอคนไทยด้วยเมื่อกี้เหมือนจะเป็นดาราเลยแต่จำชื่อไม่ได้